สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะ ตอนนี้เราอยู่ในรถนะคะ พี่น้องจะไปไหนก็ไม่รู้แหละนะ เพราะว่าไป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 ขึ้นรถเบิ่งแล้วแต่งตัวอย่างเท่ จักเราพาไปไหนอะ
นะพี่น้องก็ เออ ลุ้นกันนะฮะ เอฟ ซี เราไม่เปิดเผยนะฮะว่าเราจะเดินทางไปไหนนะครับ
แต่ไปในเมืองแน่นอน
พี่น้อง ใช่เข้าเข้าในเมืองแน่นอนนะ เอฟ ซี นะ ก็เดินทางนะฮะทุกท่านในช่วงนี้เนาะ อ่าคิดไปคิดมาแม่ไปเราเข้าในเมืองดีกว่า
อืม
นะฮะ
ไม่รู้ไปทำอะไร
อืม อ่า
มันไม่มีอะไรจะซื้อเลย
มันมันมี
มันไม่มีอะไรจะซื้อแล้วก็ไม่มีเงินจะซื้อเลย
มันมีที่จะไปอยู่ นะครับ
ที่จะไปในเมืองไปอะไร
เออแน่นอนเออ
โอ้เจ้าจะไปซื้อ iPad ให้ลูกบ่ ฮะ
<laughs>
อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็เราก็ลุ้นกันนะว่าเราจะไปไหนเนาะ
อืม ถ้าบอกมันก็
แต่ที่รู้ๆคือไปเมืองพี่น้องเมืองสกลนครนะ
ใช่
ก็พอมาต่อยบอกไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผยหรอก
ไปไหนก็ไปเหอะนะ
อืม ไม่เปิดเผยไม่บอกบอกให้แต่งตัวก็พอ
อ่า
แต่งตัวขึ้นรถ เอา
ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้องเอ้ยรดน้ำผัก
อืม
ต้นพริก รดพริกเพิ่งเสร็จนะ
ใช่
แล้วจะทำยังไงต่อไปเนี่ย
ฮะ ทำอะไร
ไปไหน
เฮ้ยน่าไปไหนก็เดี๋ยวรู้เอง นะ
ไม่บอกก็จอดซะเนาะพี่น้องเนาะ
อืม <laughs>
อืม
นะ ผมมัน
โบกรถกลับก็ได้เด้
มันคน โอ้
อันนี้โรงเรียนสยามกลการห้านะโรงเรียนบางกกกอก ตามไหลทางก็จะมีแต่ นี่ หญ้านะคะกำลังแห้งตายเนาะเพราะว่า
รถเรา ยางมันมันฉีกด้าน
มันตากแดดเนาะ
ไม่รู้เป็นอะไรไม่น่ายางถึงถึงเหี่ยวถึง ถึงแบน เนาะ ไปดูรอยแล้วอู้
อืม
พ่อขับเร็วไม่ได้ กลัว รถเรายังไม่มียางยางอะไรด้วยนะ มันเป็นรอยเหมือนเหมือนคนกรีดนะ เอฟ ซี ทุกท่าน
อืม
หรือว่ามัน
ใครจะมากรีดอยู่บ้านเรา
มันไม่มีคนกรีดหรอกเนาะมันเหมือน นะครับ มันน่าจะซึมซึมออกมา เป็นด้านหลังด้วย ค่อยๆไป ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
อ่ะเราจะไปไหน
เออนะไปไหนก็เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ ไม่บอกมันบอกไปมันก็ไม่ อ่าเซอร์ไพรส์เจ้าดิ
วันที่สิบก็ยังไม่ถึงนะนะ จะพาลูกไปสอบก็ เราเราจะไปไหนน่ะนะ
ไปดูเหตุการณ์
โอ้ เหตุการณ์อะไรในเมือง
<laughs>
ลอยกระทงบ่
เออวันวันนี้วันอะไรจะว่า
ลอยกระทง
อ่ะ วันลอยกระทงในวันนี้นะ
เจ้าจะพาไปลอยกระทง
เออไปซื้อซื้อกระทง
กระทงเจ้านั้น ล่องไปกับสายน้ำวนพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่นาหลวงแล้วนะคะ ก็ ไปเรื่อยๆพี่น้อง แบบตะล่อมถามไปไหน
พาเจ้า
ไปไหนก็ไม่บอกเนาะ ไปไหนก็ไปพี่เนาะ ค่ำก็กลับ
เดี๋ยวจังสิฮู้เองดอก ว่าข่อยสิพาไปหยัง เนาะพี่น้อง <laughs>
ไปใส่
เออเดี๋ยวสิบอกดอก ไปฮอดแล้วโอ้ยเจ้าพาข่อยมาอันนี้บ่เออได้
ให้แล้วเต้
อา
เอาปล่อยไปปล่อยบ่พี่น้อง
อืม บอกมันก็บ่เซอร์ไพรส์เจ้าก็บ่เซอร์ไพรส์แหล้วเนาะ
พ่อมาต่อยจะเอาหนูไปปล่อยหรือเปล่าพี่น้อง
อา
หือหรือว่าจะพากลับไปเอาอันค่าเช่าที่วะ บอก
พ่อบอกว่าเรือนนู่น มกรานู่น
บอก
อา
ว่าให้กลับไปเอา ไปพาไปเอาเงิน
<laughs> ที่แน่ๆก็เข้าเมืองสกลแน่นอนนั่นแหละ อา
โอ้ เงินเดือน YouTube เพิ่งออกพี่น้อง ไปไปไปสาไป
ข้อยสิพาเจ้าไปเสียเงินรู้จักบ่
ซื้อทองบ่ ซื้อไอโฟนบ่
บ่รู้ บ่รู้
ซื้อ iPad ให้มาต่อยบ่
บ่รู้
เออว่าจะไปซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ไอเดีย นะพี่น้องสามแยกกวนบุญแล้ว
ไปทางไหนวะ ทางไหนน้อทางนี้เนาะ ทางนี้ล่ะมันจั่งใกล้
ไปบ้านปู่มันไกล ที่จริงนะไปบ้านปู่นะไม่จำเป็นต้องไปนะพี่น้องนะ ถ้าแกจะเอาตังค์ให้ก็โอนให้ก็ได้เนาะ โอ้บ้านเบะใสเนี่ยไม่มีคนอยู่เลย ไปใส
อืม
ไปใสไปใสก็ไม่บอก
ให้งงเป็นไก่ตาแตกก่อน
มันไปกินลาบก้อยเอาหัวรถติบข้าว ไปกินลาบกินก้อยก็ต้องเอากระติบข้าวเลยเนาะ เอฟ ซี เนาะ
<laughs> ไปไสน้ำมันสิเบิดนี่ไปเติมน้ำมันซะก่อน อ่า
โอ้ย
น้ำมันสิเบิดแล้ว พาเจ้าขี่ไปรถไปเติมน้ำมัน แต่งตัวหล่อๆขี่รถไปเติมน้ำมัน
โอ
แล้วก็มา
้ย เปลือง
<coughs>
อ่ะเราก็ยังไม่รู้จุดหมายปลายทางนะที่พ่อมาต่อยจะพาไปพี่น้องเอ้ยนะก็เดากันเอาไปนะเดากันไปนะว่าจะไปไหนเนาะ ตัวหนูก็ยังไม่รู้เลยพี่น้องเอ้ยเขาพาไปปล่อยโคกปล่อยดงปล่อยเหล่าปล่อยในเมืองปล่อยเขา นะ
ตามใจข้อยโลดนะ
ก็แล้วแต่
แล้วข้อยสิพาไปน่ะไปโลด อืม เนาะพี่น้อง
นี่มาซื้องัวไปก้อยวะ
บ่บอกจั่งว่าฮ้ย
นี่ไงเนื้องัว
อะ บอกแล้วเจ้าสิเซอร์ไพรส์บ่ เจ้าไปแล้ว อ๋อ พาข้อยมาอันนี้เนาะ
ถ้าไม่บอกก็หลับเนาะพี่น้องเนาะเตรียมตัวหาหมอน
มาสร้างว่าแท้
กับผ้าห่มมา
อืม
อ้าวตอนนี้เราก็ขึ้นเขาแล้วนะ
ไปเบิ่งสถานการณ์ รู้จักบ่
เขาสีขากัน
ไปเบิ่งสถานการณ์ <chuckles>
อ่ายังไงก็มาเดาๆสุ่มๆกันดูนะเม้นมาดูพี่น้อง ว่าพ่อมาต่อยจะไปไหนนะมาช่วยหนูคิดนะ เพราะว่าตัวหนูก็ไม่รู้เนาะ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะไปไหนก็ไปพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าโอกาสหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ